วันนี้นะครับมาเพมาเพของหนุ่มป่าไผ่นะครับก็จะพาทุกท่านนะครับ มาทำเมนูของแล้วนะครับ สวัสดีครับทุกท่านนะครับ วันนี้ช่องหนุ่มป่าไผ่นะครับ จะพาทุกท่านนะครับ มาทำอาหาร แบบโบราณสูตรพิสดารนะครับ อันนี้นะครับคือหน่อกล้วยนะครับหน่อกล้วยในดินนะครับหน่อกล้วยอ่อนนะครับ นี่หน่อกล้วยอ่อนนะครับ เราจะทำเมนู ตำไข่มดส้มตำมดส้มหรือว่าตำไข่มดแดงนะครับ เอาบัดยำนะครับอย่าตำเอานะครับ
ขยับเข้าเนี้ย
นี่นะครับ ไข่มดส้มหรือว่าไข่มดแดง
ขั้นขั้นตอนก็ล้างไข่มดส้มนะเจ้า
นี่นะครับ ไข่มดแดงนะครับ
ล้างเสร็จก็เดี๋ยวก็ตำน้ำพริกเอาไข่มดส้มตำเจ้า
นี่นะครับ
จะอร่อยมากเจ้า
เดี๋ยวก่อน
ต้องใส่หยวกหน่อยเจ้า
โยกล้วย
เจ้า หยวกกล้วยเจ้า ในหยวกกล้วยเจ้า ต้องใส่อย่างหน่อยถึงจะอร่อยเจ้า
เมนูตำมดส้มนะครับตำมดแดง
ตำมดส้มเจ้า
ใส่อย่างพ่อครับ
ใส่พริกใส่หอม ใส่กะปิเห็นน้อย แล้วก็ตามก็ใส่หยวกเห็นน้อย
อันนี้ก่อนอื่นก็ซอยหยวกนะครับ เป็นชิ้น เล็กๆนะครับ หยวกหรือว่าหน่อกล้วยนะครับ หน่อกล้วยครับหน่อกล้วยในดินนะ หน่อกล้วยอ่อน นี่อาหารสูตรโบราณสูตรพิสดาร อันนี้ก็จะเป็นหอมแดงนะครับเอาหมกไฟเอาพิงไฟเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมีพริกนะครับ
มีพริกมีหอม
พริกแห้งนะครับพริกแห้งพิงไฟนะครับ แล้วก็กระเทียมหรือว่าหอมเทียมนะครับใส่พริกสามแก่นนะครับ ถ้าใส่นักมันจะเผ็ดนะครับ นี่นะครับคนตำนะพริก
โอ้ ไม่เนี่ยรู้ ใส่พริกใส่หอมใส่กะปิหน่อยเจ้า
ตอนนี้ก็อยากแกะหอมนะครับหอมแดงที่เราหมกไฟไว้นะครับ ใส่ในน้ำพริกของเรานะครับ อันนี้ก็มกกะปิ เดี๋ยวเราจะไปตำน้ำพริกนะครับ นี่ตำน้ำพริกนะครับใส่หอมแดงลงไปแล้วนะครับ ร้อยแล้วครับรอกะปิสุกนะครับ
เจ้ารอกะปิเจ้า เดี๋ยวใส่กะปิอย่างเรียบร้อยแล้วก็หยวกก็ใส่เจ้า
กะปิของเฮามกเรียบร้อยแล้วนะครับเอาละครับใส่กะปิเข้าไปแล้วครับ ใส่หน้าก็จะเค็มก็ใส่น้อยเดียวพอก่อน
ขั้นตอนก็ใส่หยวกแม่เจ้า
ต่อไปเราก็จะเอาหยวกนะครับเอาหน่อกล้วยครับหน่อกล้วยในดินนะครับ
อุ้ยนี่ดี
หน่อกล้วยใส่ไป ตำนะครับตำลงไป ให้ละเอียดนะครับ โอ้ตำเสียงดังฟังชัดขนาดครับ โอ้ตำน้ำพริกนี่โสดอยู่นะครับ ต่อไปนะครับเราจะเอาไข่มดส้มไข่มดแดงเราเทลงไปแล้วนะครับตำรวมกันเลยนะครับ โอ้จะได้มันค้างถ้วยเคาะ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  ขออนุญาตใช้มือแล้วนะครับ เพิ่มความเค็มขึ้นมานะครับ นะครับ ตำเข้าไปนะครับ โอ้
อร่อยเลยเจ้า เขาเรียกว่า
เดี๋ยวเราจะใส่ชูรสเข้าไปหน่อยนะครับ
ว่าเขาเรียกว่า เรียกเหรอ
ชูรสนะครับชูรสลงไป นะครับ
เอาปากมาเลย
เอาแล้วครับเรียบร้อยแล้วปะทะ
เรียบร้อยนะเจ้าอร่อยมากเจ้า
เอาตัก
เรียบร้อยละเจ้า
เอาเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวคุณแสงล่านะครับจะตักแล้วนะครับ
กินนะเจ้า อืมอร่อยมากเลยเจ้า
โอ้โห ถ้าอย่าลำแต่พอแปลงหน้านะ ถ้าอยากกินสักกำนะครับ ลืมเปิดไมค์นะครับ คุณแสงแรกก็จะบอกว่า เหมาะขนาดเลยเจ้าเนี่ยนะครับ คลิปนี้นะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่